มาดูวิธีการเช็คไหล่ติดกันนะครับ ว่าจะเช็คยังไงครับ เช็คมุมไหนกันบ้างครับ อย่างแรกเลยครับ เดี๋ยวเช็คแค่มุมล่างก่อนนะครับ บางคนครับขึ้นนะครับ พยายาม test แขนขึ้นอย่างนี้ครับ สองข้างครับ แล้วขึ้นให้สุดครับ ลองขึ้นให้สุดครับ บางคนได้ประมาณแค่นี้ครับ หรือบางคนขึ้นไม่ได้เลยครับ จะรู้สึกว่าปวดของข้อไหล่มากๆเลยนะครับ แต่คนที่ไม่เป็นอะไรนะครับ หรือว่ามีอาการที่ปกติครับ สามารถดันขึ้นได้อย่างนี้เลยครับ นี่ครับ พยายาม test อย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นครับ ไหนเราลอง test ด้านข้างกันนะครับ อ่ะ ด้านข้างครับ ขึ้นนี้ครับ นี่นะครับ อ่า เราสามารถขึ้นได้นะครับ ถ้าขึ้นไม่ได้ หรือว่าบางคนขึ้นได้ประมาณแค่นี้ครับ ก็มีอาการปวดครับ หรือว่าทดสอบทั้งสองข้างเลยครับ เหมือนกันครับ test อย่างนี้นะครับ ถ้าขึ้นไม่ได้แสดงว่าอาการของไหล่ก็มีอาการติดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันครับ อย่างนี้นะครับ อ่ะ เราจะดันขึ้นได้นี้ครับ ดูทั้งสองข้างเลยครับ อ่า test ว่าไหล่ของของเรามีอาการติดหรือเปล่านะครับ อ่า เราขึ้นได้ครับ แต่บางคนครับ แบบนี้ก็ไม่สามารถสะพายขึ้นมาได้ครับ ก็มีอาการปวดครับ ปวดด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังมากๆเลยครับ แนะนำเลยนะครับ ว่าคนที่มีอาการเริ่มเป็นไหล่ติด หรือว่าใกล้จะเป็นเนี่ยครับ มีอาการปวดไหล่มากครับ ต้องฟื้นฟูนะครับ ต้องมีการยืดเหยียดหรือว่า stretching กล้ามเนื้อนะครับ เอ็นข้อต่อนะครับ ให้ดีขึ้นครับ มันทำครับ อาจต้องใช้เวลาหน่อยครับ แต่จะดีขึ้นแน่ๆครับ แน่นอนเลยครับ confirm ครับ ลองทำตามกันดูนะครับ